แค่เริ่มต้นโค้งแรกของการหาเสียง ก็เล่นเอาบรรดาผู้สมัครสสทั้งหลายเซ็งไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะป้ายหาเสียงในหลายพื้นที่เริ่มถูกทำลายกันบ้างแล้ว อย่างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขต ห้า พรรคชาติไทยพัฒนา ป้ายหาเสียงของนายประวิทย์ สุวรรณสัญญา ได้ถูกมือดีทำลายไปแล้วกว่า สิบ ป้าย โดยป้ายส่วนใหญ่ที่ถูกทำลายนั้น จะเป็นป้ายรณรงค์นโยบายของพรรค จึงอยากขอร้องผู้ที่ไม่หวังดีว่าอย่าทำลายป้ายกันเลย เพราะตั้งใจเข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ
ครับสำหรับผมที่ เห็นว่าป้ายตัวเองโดนทำลายนะครับก็รู้สึกเสียใจครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเนี่ยก็เสียใจทั้งนั้นครับแล้วก็ผู้ก็อยากจะส่งไปถึงคนที่ไม่หวังดีอยากจะทำลายป้ายนะครับว่าหยุดเถอะครับเพราะว่า เราเนี่ยตั้งใจเข้ามาพัฒนาเข้ามาเป็นตัวเลือกให้ท่านครับขอร้องอย่าทำลายป้ายกันเลยครับขอบคุณครับในพื้นที่ของปู้นะครับตอนนี้ก็โดนทำลายอยู่ก็ประมาณเกือบจะสิบป้ายแล้วแล้วก็ได้เห็น โดนกรีดโดนอะไรเป็นประจำแต่ก็ยังดีครับที่โครงไม้เนี่ยยังอยู่เราก็ยังสามารถแก้ไขยังเอาไว้ที่มาคุมใหม่ได้ แล้วก็ปัญหาหลักๆในพื้นที่เนี่ยต่อให้มีปัญหายังไงก็ตามผมก็อยากจะเข้ามาแก้ไขครับ ไม่เป็นอุปสรรคครับตั้งใจเข้ามาทำงานครับแล้วก็ยังมีคนที่หวังดีทักมาหาตลอดว่าป้ายตรงนี้โดนทำลายนะป้ายตรงนี้โดนทำลายนะก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ที่หวังดีด้วยครับที่เข้ามาแนะนำเข้ามาบอกกล่าวปู้เข้ามาช่วยปู้เตือนปู้ครับขอบคุณครับ